ศุกร์สนามเป้าสัปดาห์นี้ เราจะพาคุณผู้ชมขับรถมาไกลจากตัวเมืองแค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้น แต่รับรองเลยว่า สวยงามและน่าตื่นเต้นแน่ ๆ จะเป็นสถานที่ไหนบ้างนั้น ไปติดตามรับชมได้ในรายการเลยครับ
และไฮไลท์ของเราในวันนี้ก็คือสัตวรรษสยาม
ว่าแต่ที่นี่มันคืออะไรเหรอคะพี่ปาง
ที่นี่เนี่ยนะก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ให้เราได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนไทยในอดีต ผ่านอาคารบ้านเรือนแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นของจริงจากในสมัยก่อนเลยนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีพี่ที่เขาคอยดูแลที่นี่จะมาพาเราไปทัวร์แล้วก็มาให้ข้อมูลเราด้วย
โอ้โห
ถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับพี่เขากันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อีทแล้วก็พี่จ๋าค่ะ ผู้ดูแลของเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอคำถามแรกก่อนเลยค่ะ ที่นี่เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคะแล้วมีความเป็นมายังไงบ้าง
ก็ที่นี่นะคะเปิดเมื่อปีที่แล้วเองค่ะ แต่ยังไม่เป็นทางการค่ะ สถานที่เดิมตรงนี้นะคะ ก็เป็นสวนมะพร้าวค่ะ ถ้าถามถึงแรงบันดาลใจนะคะ คือเมื่อครั้งหนึ่งค่ะ ดรเจ้าของที่เนี่ยค่ะ เขาเคยไปดู museum ต่างประเทศมาค่ะ แล้วก็อยากจะกลับมาเปิดที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์บ้างค่ะ
แล้วที่นี่เนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรเหรอคะ
ดรก็จะอนุรักษ์ของเก่านะคะ แล้วก็จะส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษาที่นี่ค่ะ ที่นี่เรามี3 signature signature แรกก็คือตึกชิโนโปรตุเกสนะคะ มีห้องโชว์ทั้งหมด 8 ห้องนะคะ เราจำลองเหมือนห้างสมัยเก่าเลย แล้ว signature ที่2เนี่ยก็จะเป็นบ้านไทยปัญญาอายุ 102 ปี เป็นบ้านคหบดีอยู่ในช่วงรัชกาลที่ 6 นะคะ signature ที่3เนี่ยก็จะเป็นสวนมะพร้าว มันวอลก็หากันจะเป็นอุโมงค์ไว้ให้เป็นวิวถ่ายรูป แล้วเราก็จะเห็นชาวคลองของดำเนินสะดวกและตำบลตาหลวงที่นี่ค่ะค่ะ
โอ้โห เล่ามาขนาดนี้นะคะ พวกเราอยากไปดูแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
ห้องแรกนะคะก็เป็นร้านโชห่วยนะคะค่ะ ทางด้านนี้เราจะเห็นว่ามีกระป๋องลูกอมเยอะแยะเลยนะคะสมัยนั้นพอนน่ะวางขายที่ร้านขายยานะ
ไข่น้ำปลา
ใช่ค่ะ ก็คืออันนี้ค่ะน้ำปลาตาเด็กอ้วนนะคะ
อุ้ย
นั่นแหละค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของสะสมของแถมสมัยคุณปู่คุณย่าที่สะสมเอาไว้เนาะอย่างหมีนมตาหมีเขาก็จะทำที่แคบุรี มูลค่าสะสมเท่าไหร่นะน้องจ๋า
อันนี้คือ10,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะ ร้านที่2นี้ก็จะเป็นร้านขายยานะคะ ภายในนี้เราจะแบ่งเป็น3โซน โซนทางซ้ายมือนี่จะเป็นยาฝรั่งนะคะ ก็มีตัวยาฝรั่งอยู่ในนี้บ้างด้วยนะคะ แล้วก็ในนี้จะเป็นยาไทย เป็นพวกสมุนไพรยาไทย ขวามือสุดนั่นจะเป็นยาจีนนะคะ แล้วตอนนี้อยากให้ดูค่ะ อยากให้ดูยาไทย ยาไทยสมัยก่อนนี้น้องปางเคยได้ยินไหมตำรายาผีบอก
ยาผีบอก
ใช่
ไม่เคยได้ยินเลย
คือตอนก่อนนะอย่างพี่นะ คนที่เขาเป็นโรคร้ายเนี่ยเขาก็บอกว่าเอายาตำราผีบอกไปจ่ายสิก็ไปจ่ายยาเนาะแต่ พี่ก็เพิ่งรู้ว่าที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยของพี่เนี่ยมียาผีบอกขายเป็นแพ็กเกจเลยนะสมัยก่อนนะคะค่ะแล้วพิพิธภัณฑ์เนี่ยเปิดให้ชมก็มีลูกค้าเข้ามาชมเขาก็บอกว่าที่บ้านเขามียาผาบอกนะคะมียาผาบอกค่ะใช่ใช่เขาก็ส่งมาให้นะคะเขาบริจาคมาให้คือยาพวกนี้ไม่เห็นในท้องตลาดแล้ว
อ๋อ อืมนี่ไงมียาพระบอกด้วยนะคะ อืม อื
อันนี้เป็นยาเก่าสะสมเลยนะคะ
ม
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นถ้ำชาค่ะ มีหน้าที่ป้องกันความชื้นแล้วก็เก็บกลิ่นได้นานค่ะ ที่จริงตัวถ้ำอ่ะมีอยู่แค่นี้แหละค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเจ้าของเขามีเยอะค่ะ เขาซื้อมาเยอะก็เลยเป็นถ้ำสูงๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่าจะมีรูปถ้ำชารูปแบบอื่นด้วยนะคะ มาถึงห้องนี้ค่ะ ห้องตัดผมชายค่ะ ชื่อร้านว่าร้านรวมชัยเกษานะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ตัดผมสมัยก่อนด้วยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีชื่อทรงเก้าอี้ไม่เหมือนกันนะคะ
อันนี้ทรงอะไรคะ
ตรงนี้เขาจะเรียกว่าทรง butterfly ค่ะ บางคนก็เรียกว่าสกามบ้าง
ที่ อ๋อเป็นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่สองตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่าทรงจังโก้นะคะ
อายุก็ประมาณ 80 ปี
ใช่ค่ะ
นะคะ อย่างด้านนู้นนะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นหุ่นแบบสุภาพบุรุษนะคะ ก็เป็นปูนปลาสเตอร์นะคะก็อายุ 70 กว่าปีได้แล้วค่ะแล้วนี้เราก็มาถึงร้านเสริมสวยสุภาพสตรีสมัยก่อนเลยนะคะ ก็เป็นประเภทไฮโซเลยนะคะค่ะเชิญชมด้านในเลยอย่างเมื่อตะกี้นี่ที่พี่บอกว่าจะมาพามาดูหุ่นปูนปลาสเตอร์นะคะ
นี่สวย
แต่ตอนนี้เขาจะเป็นสุภาพสตรีนะคะ ผลิตโดยบริษัทเลิศโฆษณา หุ่นปูนปลาสเตอร์ในประเทศไทยของผู้หญิงเนี่ยจะเหลือ 3 ตัวแล้ว แล้วมีอีกอย่างหนึ่งอยากจะให้ชมนะคะ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ดูไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
จริงๆมันคือสเปรย์น้ำหอมหยอดเหรียญนะคะเนี่ย
ฟักเหรอคะ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ แต่ก่อนเนี่ยค่ะ มันจะตั้งตามอยู่ตามร้านอาหาร ไม่ก็โรงแรมหรูๆนิดนึงอะค่ะ อยู่ในช่วงยุคปี 60 เลยนะคะ นี่ค่ะ มีกลิ่น Dior Chanel อะไรแบบนี้นะคะ
น่าจะเป็นของเมือง นอกด้วยนะคะ
ตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงห้องเกมของผู้ชายแล้วนะคะภายใน
ค่ะ
เข้ามาเลยเนาะ
ตัวห้องนี้ค่ะ ก็จะมีนี่ค่ะ เกมกดสมัยก่อนค่ะนี่
อ่า หนูเคยเห็นที่มันมีเกมอยู่ในคอมอ่ะแล้วก็เล่นดีดดีด
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีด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 
เหมือนเขาว่านิยมมากในช่วงปีพศ 2511 ได้นะคะ
อ๋อ
จะตั้งอยู่ตามลิโดไม่ก็สยามอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าห้องหนังสือหรือร้านหนังสือนะคะ สมัยก่อนเนี่ยร้านหนังสือกับเครื่องเขียนเขาอยู่ด้วยกันนะคะ ตรงนี้เราก็จำลองเป็นร้านหนังสือกับเครื่องเขียนนะคะ ที่นี่ก็บรรจุไปด้วยหนังสือ 37,000 เล่ม
ตู้นี้พิธีกรต้องอาจเคยได้ยินบ้างนะคะ เป็นนิยายปกสวยค่ะ คือนิยายที่เอามาทำเป็นละครค่ะ เราจะเคยได้ยินชื่อแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ผู้กองยอดรัก
ผู้กองยอดรักบ้านทราย
เฮ้
นั่นแหละ
ทอง
ย
ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ คู่กรรมที่ว่าดังมาก
อ่าค่ะ
เฮ้ย
อันนี้ทันเพชรอุมาไหมคะเนี่ย
อันนี้
อุ้ย
เคยได้ยิน
เพชรอุมา
ทันเพชร
นั่น
ค่ะเคยได้ยิน
ค่ะ
อุมา
แหละค่ะ
ค่ะ
ในนี้เรารวบรวมจนจบเล่มเลยนะคะ
มีทั้งหมด 189 เล่มนะคะ มีทุกเล่มทุกตอน เป็นหนังสือพิมพ์เก่านะคะ และอีกตู้หนึ่งอยากให้แนะนำเนาะ ตู้ของปอ
อ๋อ
นักเขียนของ
จะมีตู้ของคุณนิกรกิมหงวนค่ะ ที่เขาแต่งผู้แต่งเรื่องนิยายสามเกลอค่ะ บางเล่มนะคะจำไม่ได้ว่าเล่มไหนแล้ว มันจะมีมูลค่าอยู่ที่แสน 100,000ได้เลยนะคะ
เล่มหนึ่งเหรอคะต่อ
ใช่
ใช่ค่ะ
เล่ม
ค่ะใช่ค่ะ
หนังสือเล่มละแสนรวมทั้งห้องนี้น่าจะประเมินมูลค่าไม่ได้
ทีนี้ค่ะมาถึงห้องสุดท้ายห้องของเราแล้วค่ะ ห้องไฮไลท์ก็จะเป็นห้องซูเปอร์ฮีโร่นะคะ
ค่ะ
ในห้องนี้ค่ะก็นี่ซูเปอร์ฮีโร่ในอดีตนี่ค่ะมดแดงนี่ค่ะ อยู่ในช่วงยุคโชวะ
ไอ้มดแด
เคยไหม
ง
ทันไหมคะเนี่ย
เคยเล่นไหม
เคยดู
เคยดู
ดูที่เป็นการ์ตูน
อ๋อแต่ไม่ได้ซื้อเก็บไว้เนาะ
ใช่
ไม่ค่ะผู้หญิงผู้หญิง
ที่ดูมานะก็ไม่เคยเห็นเลยเห็นไหมมดแดงเขาถอด
เฮ้ย
อ๋
หน้ากากด้วย
มีถอดหน้ากากด้วย
อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ
ในห้องเนี้ยมูลค่า8 หลักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแปดหลัก
สุดยอด
ค่ะเดี๋ยว
เราเป็นแฟนโดเรมอน
น้องถุงเงินน้องถุงเงิน
ถุงแป้ง พี่ถุงแป้งเอง
เริ่มแพงขึ้น ก็ซิล่า พ่นไฟ
นี้เป็นกอซิลล่าสังกะสีค่ะ มีอยู่4ตัวนะคะเนี่ย
พ่นไฟได้ไหมคะ เราเล่นเราเล่น โหพี่อีคะบ้านหลังนี้ของใครเหรอคะ
บ้านคหบดีนะคะซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ในช่วงรัชกาลที่6นะคะ
คือบ้านตั้งอยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่บ้านหลังนี้ดั้งเดิมอยู่ที่ข้างวัดกัลยาณมิตรอยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้เขาเลือกเจ้าของด้วยนะคะพี่พอลลี่ที่เป็นเจ้าของจักรวรรดิที่นี่มีน้องที่อยากให้แกขึ้นดูบ้านหลังนี้พอพี่พอลลี่ขึ้นมาดูแกชอบมากแกก็นึกในใจว่าอยากได้ทำยังไงแกก็เลยอธิษฐานถ้าเป็นของแกจริงๆแกก็จะอนุรักษ์บ้านหลังนี้ไว้ให้นะคะก็กลับมาเล่าให้ด็อกเตอร์ฟังแล้วก็ยื่นประมูลไปเพื่ออนุรักษ์บ้านหลังนี้เอาไว้นะคะ
ค่ะ
ชอบมากๆเลยอ่ะคือเป็นการยกบ้านของจริงมาทั้งหลังมาตั้งไว้ที่นี่เลยนะ
ใช
ค่ะ
คะทุกค่นโอเคเราอยากไปดูข้างในแล้วอ่ะไปดูข้าง
ก็ ค่ะ
เข้าไปดูได้ใช่ไหม
ในกันไหม
ได้
คะ
โอ
ค่ะ
โอเค
เคค่ะไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้โหที่นี่สวยจังเลยค่ะพี่อีทตรงนี้ทำไมมันถึงต้นมะพร้าวถึงแบบโค้งอย่างเงี้ยคะ
มันโค้งโดยธรรมชาตินะคะก็คือมะพร้าวเนี่ยโค้งหาอากาศสังเกตนะคะริมน้ำเห็นไหมมันจะโค้งไปทางริมน้ำแล้วเราก็จะเห็นนะคะนี่คือคลองทองหลางนะคะนี่คือชาวบ้านดึกดำบรรพ์สมัยก่อนนี้เลยนะคะที่เขาอาศัยอยู่นะคะพี่จะพาน้องสองคนเนี่ยไปกินน้ำมะพร้าวซึ่งจากใน
โอ้โห
เฮ้ย
สวนนี้เลย
มะพร้าวจากตรงนี้หรือเปล่าคะ
ใช่จากตรงนี้เลยนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปห้องกาแฟกันนะคะ
สดๆเลย โอเคไปค่ะ และสำหรับทริปนี้ ปรางและน้องถุงแป้งก็พกผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเดินทาง นั่นก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์ทำความสะอาด Original พกพาสะดวกใช้ได้ทุกที่เลยค่ะ และนี่ก็คือ One Day Trip ของจังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และในจังหวัดราชบุรีนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายให้มาสัมผัสในหลาย ๆ รูปแบบเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมว่างเนี่ยอย่าลืมมาสัมผัสบรรยากาศของจังหวัดราชบุรีกันนะคะ
ถูกต้องเลยถุงแป้ง และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราค่ะ นั่นก็คือ Original นั่นเองค่ะ
Original ใช่แล้วค่ะ
และสำหรับครั้งหน้านะคะ คุณผู้ชมอยากให้เราพาไปเที่ยว พาไปรีวิวที่ไหน อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอพูดคำนี้ว่า ปิดกล้องเว้ย
โลนินพ่อโลนิน
พ่อ